สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคน นะครับกลับมาพบกับคุณครูประภาสอีกครั้งนะครับในการเรียน ออนไลน์ในครั้งนี้ สำหรับวิชาสุขศึกษานะครับเรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ นะครับซึ่งใบงานในครั้งนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนนั้นทำ mind mapping นะเรื่อง วิธีการปฏิบัติตน เพื่อให้มีชีวิตที่ยืนยาวและมีสุขภาพที่ดี หมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าเราจะทำอย่างไรให้ตัวเองมีอายุที่ยาวนานมากที่สุด และมีสุขภาพดีควบคู่กันไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น 1. การออกกำลังกายการออกกำลังกายนักเรียนคงทราบดีอยู่แล้วว่าการออกกำลังกายนั้นทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง นะเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไว ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆใช่ไหมครับ 2. ควบคู่จากการออกกำลังกายต้องเป็นอะไรครับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ นะครับ ทำอะไรได้ครับที่สามารถมีชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็มีสุขภาพที่ดีได้ 3. ก็คือการมองโลกในแง่บวกนั่นก็คือการมองสิ่งรอบตัวนั้น เป็นสิ่งที่ดีๆ นะครับไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น คิดแต่เรื่องดีๆก็จะทำให้จิตใจของนักเรียนนั้นร่าเริงแจ่มใส 4. ไม่รับประทานหรือไม่ดื่มหรือไม่เสพของที่เป็นโทษต่อร่างกาย นะครับเช่น ไม่ดื่มสุราหรือไม่เสพสารเสพติด นะครับ นักเรียนลองคิดดูสิว่ามีสิ่งไหนอีกบ้างที่จะสามารถทำให้เรานั้นมีชีวิตที่ยาวนาน นะครับพอจะนึกออกไหมครับ ก็ให้นักเรียนนั้น เขียนลงมานะครับว่ามีสิ่งไหนบ้างที่สามารถให้นักเรียนนั้นมีชีวิตยืนยาวและมีสุขภาพดี สามารถเขียนเพิ่มเติมมาได้นักเรียนสามารถวาดภาพตกแต่งระบายสีให้สวยงามเพิ่มเติมจากใบงานได้นะครับ ถ้าคนไหนไม่เข้าใจสามารถโทรศัพท์มาสอบถามคุณครูได้เช่นเคยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในวันเปิดเทอมสำหรับครั้งนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีครับ